เราไม่อยากเป็น ซี อี โอ ที่ทีมงานเราเอาใจเรามากๆ แต่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย
ถ้าเลือกได้ค่ะอยากเป็น ซี อี โอ ที่ทีมงานรักมากแต่ว่ากำไรเนี่ยพอดีพอดีหรือว่ากำไรนี่รุ่งเรืองสุดๆเลยแต่ว่าทีมงานเกรงใจจนไม่กล้าคุยด้วย
พอได้ยินคำว่าเกรงใจเนี่ยพี่แบบรู้สึกว่าทีมงานจะมีปัญหานะ เพราะคำว่าเกรงใจเนี่ยเราจะไม่ได้ความจริงอะไรเลยเนาะกับทีมเลยกับกับบริษัทเลย เพราะนั้นเองเวลาที่พี่ทำงานเนาะเป็น ซี อี โอ เนี่ย กำไรเราอยากได้อยู่แล้ว เราอยากสำเร็จอยู่แล้ว แต่คำถามคือวิธีการที่เราจะทำกำไรหรือทำให้มันสำเร็จเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะในหัวใจหลักของมันเลยก็คือ ความไว้ใจกันของทีมค่ะ เราก็คงไม่ได้อยากเป็นคนหนึ่งที่กำไรคนเดียวสูงสุดแล้ว ทีมงานไม่กล้าพูดไม่กล้าเปิดปากเลย หรือแม้กระทั่งเราไม่อยากเป็น ซี อี โอ ที่ลูกน้องหรือว่าทีมงานเราเอาใจเรามากๆ แต่ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะนั้นเองถ้าพี่เลือกได้เนาะให้พี่เลือก พี่อยากเป็น ซี อี โอ ที่ มีกำไรให้กับบริษัท และทีมงาน ไม่เกรงใจพี่ คุยกับพี่ตรงๆ ทุกเรื่องและไว้ใจกันค่ะ